สำหรับท่านใดที่ใช้ PTCAD สองพันยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ไม่พบเครื่องมือ MEC ทู AEC Plus แล้วก็ AEC Library นะครับ ก็ Plus ทู พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมาทำตามวิดีโอนี้นะครับ จะเรียกใช้งานเครื่องมือนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดโปรแกรม PTCAD เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับ ก็ยังไม่ต้องเปิดหน้าต่างไฟล์ใดๆนะครับ จากนั้น ให้คลิกที่หน้าต่าง Manage นะครับที่นี่ จากนั้นจะมีคำเครื่องมือ Plugin Loader นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จากนั้นก็จะปรากฏ PTCAD Plugin Loader นะครับ ให้คลิก AEC Plus นะครับ MEC Plus แล้วก็ตัว PTCAD Plus ทู นะครับ แล้วกดปุ่มโอเค จากนั้นเปิดไฟล์ใหม่ครับ มาไฟล์หนึ่ง ทีนี้ก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเครื่องมือ AEC Plus ตัวนี้นะครับ แล้วก็ MEC นะครับ แล้วก็ AEC Library นะครับ ให้เราได้ใช้งานใน PTCAD สองพันยี่สิบห้า ครับ